เหมือนเดิมครับ เอาชีวิตรอดในป่า นี่คือทุ่งนา ของเรา หลังจากที่เรา ในน้ำมีปลาในนาก็ต้องมีข้าวข้าวเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็ นี่ไปจับปลา ก็จับเอาอยู่ทุ่งนาเรานี่แหละเห็นไหมเนี่ย วันนี้พายุเข้า นี่แหละวัตถุดิบของเราก็คือ ปลาฉลามโอเค ว้าโอ้โหดิ้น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  โอเคเราก็จะทำการชำแหละมันนะฮะ นี่ ทำไงดี ตัดนี้ก่อน เงี้ยงก่อน ตัดเงี้ย โอเค เราดูก่อนว่ามันไส้มันเป็นยังไง เป็นปลาธรรมชาตินะเนื้อมันแน่นอยู่ ดูดิมีอะไรข้างในบ้าง มีมันมีไส้มัน โอ้ อะไรเงี้ย ฟับ แล้วเราก็จะหั่นมันเป็น2ท่อนนะฮะ2ท่อนก็พอแล้วตัวมันไม่ใหญ่ตัวมันเล็ก โอเคนั่นแหละ โอเค พริก ใบมะกรูดตะไคร้หอมแดงกระเทียมลงไป แล้วก็ ปิดฝา รอน้ำเดือด อ้าวโอเค นะฮะน้ำเรามันก็เดือดแล้วนะฮะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเนี่ย ปลาเราเนี่ยลงไปเลยนะฮะ โอเคนี่ หมดเลย ไป เดือดปุดๆเนี่ย ใส่ลงไป เทิบเอาปลาลงไปเสร็จใช่ไหมฮะ เอาปลาลงไปเสร็จก็ โอ้หามเลย เสร็จก็ตามด้วยนี้เลย หน่อไม้ดองนะฮะหน่อไม้ดอง ตามไปเลย นั่นแหละ จากนั้นก็ปิดฝา รอมันเดือดอีกครั้งโอเค มืดแล้ว หมดแล้วเดือดแล้ว เอา คือ ไอ้หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองเราเนี่ยมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วนะฮะเราไม่ต้องเติมอะไรนะฮะเราต้อง เติมหน่อยผงนัวหน่อยแต่ว่า เราจะเพิ่งไปเติมเกลือเติมน้ำปลานะฮะเพราะว่ามันอาจจะมีรสชาติของมันอยู่แล้วนะฮะ ไว้ชิมก่อน ถ้ามันมีรสชาติของมันอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องปรุงนะฮะ ยกเว้น ว่าโอเคถ้ามัน นั้นหน่อยนะฮะเราก็ เติมน้ำปลาลงนิดหน่อยนะฮะ แต่เยอะนะมันจะเค็ม เพราะว่า หน่อไม้ส้มมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วนะฮะโอเคแล้วก็ นั่นแหละ ปิดไว้ โอเค เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วนะฮะผมก็จะใส่ใบกะเพราลงไป เราจะใส่ใบแมงลักหรือผักอีตูเฮากะได้เด้อ ผมชอบใบกะเพราผมก็เลยต้องใส่ใบกะเพราถ้าไม่ชอบก็คงไม่ใส่ <laughs> ถ้าไม่รักก็คงไม่คิดถึงแม่กันวะ <laughs> นั่นแหละ โอ้กลิ่นหอมมากเลย เอา นี่ละ แกงปลาฉลาม แกงปลาฉลามใส่หน่อไม้ดองโอเคเอาโอเค เรียบร้อย แล้วก็ ปิดไฟ ปิดฝารอรับประทานเลยโอเค โอเค เราก็ได้อาหารตามที่เราทำแล้วนะฮะก็คือ นั่นแหละ ปลาฉลามกับหน่อไม้ส้ม เนื่องด้วยมันเป็นปลาเนื้ออ่อนนะฮะเนื้อมันก็จะค่อนข้างเย็นเละง่ายหน่อย <laughs> ปลามันตัวหน่อยอะนะ อันนี้ก็คือ ปิ้งซีน <laughs> ปิ้งซีน เนื้อย่าง ปิ้งซีนเท่านี้ละ เอา โอเคเราก็ต้องทำการเทสก่อนนี่ซดน้ำก่อนเลย นี่แหละเขาเรียก แกงปลาเส้นหน่อไม้ส้ม อ้าวนี่เลยลมหนาวมาเนี่ยต้องกินแกงปลาค่อนใส่หน่อไม้ส้ม มันตัดความคาวของกลิ่นดินได้ลงอีกเยอะหน่อยสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบ เพียวๆไงไม่ชอบแบบ แบบที่มันมีกลิ่นดินอ่ะ อ้าวโอเค หน่อไม้ส้มก็ เปรี้ยว ใช้ได้ นะฮะ โอ้ย ข้าวถึงร้อน เอามาเนี่ย ปั้นข้าวเหนียว โชะ โชะ แสดงว่าข้าวเหนียวมันไม่ใช่ของแท้นะเพราะมันไม่ติดมือ <laughs> ของแท้ต้องติดมือโอเค เลาะเนื้อขึ้นมาอย่างนี้ นั่นแหละ ว้าว จังสีเลย เอาชีวิตรอด ในทุ่งนาหลังบ้าน ปลาฉลามเรา ปลาฉลามมันไม่ใช่ปลาสวายนะ ก็เรียกว่าปลาปึ้ง เป็นปลาธรรมชาตินะฮะ โอเค ไม่จวดใช่ไหม กินแล้วถ้ารู้สึกไม่จวด ถ้ารู้สึกไม่จวดก็ เราต้องหาแนวจวดก่อน นี่แนวจวดเราโอ้เห็นสลากมา <laughs> เอาแนวจวดเรา ฟ้าบสักนิดนึงจวดซะหน่อย เอา จวดแทนอะไรมาเนี่ย โอเค นี่คือ ปิ้งซีน ปิ้งซีนนะฮะ เนื้อติดมันย่าง เอา มันดี ดูกวก ลมหนาวมา ไปกินสดน้ำมันห่อนเลยโอ้ยพ่อแม่เอ้ย มีแห้งทิ้งครับ โอเค อ้าว ข้าวเหนียวปั้นกันให้ติดโอ้คำใหญ่โผดยานแขนคอ <laughs> อย่างนี้ แล้วก็ เนื้อย่างเรา ปิ้งซีนเอ้ยเนื้อนิ่มมาก อ่ะ ไปอ่ะ คือ แกงปลาฉลาม <laughs> แกงปลาเผาะ นะเขาเรียกปลาเผาะ มันเพิ่นคล้ายให้เป็นเอิ้นปลาเผาะ เราเอิ้นปลาเผาะน้ำเพิ่น นะฮะมันก็ใช่กับปลาสวายปลาบึกปลาอะไรนี่แหละเรียกปลาเผาะแต่มันก็ไม่ได้เนี่ยมีกลิ่นที่มันกับปลาสวายนะ เนี่ย อย่างนี้เลย แกงใส่หน่อไม้ส้ม ตัดคาวได้โอเคสมดุล เมื่อคือผัก นี่แหละ แล้วก็ แกงปลาใส่หน่อไม้ดองแกงปลาเนี่ยทุกอย่างเนี่ย <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาก็จะแกงใส่ผัก ใช่ไหมฮะผักรวม แกงใส่ ถ้าแบบปลาที่มีกลิ่นที่มันแบบกลิ่นเฉพาะตัวมันเยอะมากเขาก็แกงใส่หน่อไม้ดอง นะฮะ แกง เนี่ยหลักๆก็จะแกงใส่หน่อไม้ดองมันถ้ากลิ่นของหน่อไม้ดองเนี่ยมันสามารถที่จะกลบเกลื่อนกลิ่นคาวของปลาได้ ก็ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ใส่ผักอีตูลาวบางคน บางคนไม่ชอบ <laughs> ตกลาวเสยพอดีไม่ใช่ลาวภาษาอีสาน บางคนไม่ชอบอาจจะชอบกิน ใบแมงลักหรือผักอีตูลาวเนี่ย ใบแมงลักก็ใส่ใบแมงลักแต่ผมชอบใบกะเพราผมก็ใส่ใบกะเพรา มันไม่มีสูตรตายตัวนะทำอาหารเนี่ยแล้วแต่ชอบถ้าเราชอบแบบนี้เราก็ใส่แบบนี้นะฮะแล้วพอทำกินเองไม่ได้ทำขายทำขายก็ต้องอิงสูตรสากลทั่วไปแต่ว่าเราจะฉีกแนวมัดก็แล้วแต่เรานะฮะ หลังจากที่ แบบเนี้ยเขาใส่ หน่อไม้ดองใช่ไหมฮะ อีกนึงคือว่าแกง ต้มส้มปลาหรืออะไรปลาเนี่ยก็จะ ใส่สายบัวอย่างเงี้ยใส่สายบัวสายบัวที่เป็นสายนะฮะในการ ประกอบอาหาร ข้าพเจ้าก็ขี้โม้แค่นี้แหละ <laughs> อันนี้มัน ปลาฉลามต้องขี้โม้หน่อยว่ามันคือปลาฉลามแต่รูปลักษณ์มันก็เหมือนปลาฉลามแหละแต่เนื้อมันนิ่มนะฮะ มันปลาน้ำจืดนะฮะ นี่แหละ ปั๊บอย่างนี้ ผสมหน่อไม้ดองนั่นก็ได้เอาจากตอนหนึ่ง <laughs> นี่ไง โอเค เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย นะฮะ อะไรมาสู้ น้องไม่สมบัติเท่าเนาะ <laughs> สู้ปันน้ำไปสู้ปันน้องไม่สมแท้มันเนี่ยพันล้าน ก็นั่นแหละ ลมพัดแรงเลยหลังบ้าน พรุ่งนี้นี่ ข้าพเจ้าว่าจะ ลงไปเก็บปูทุ่งนาหลังบ้านนี่แหละ จะมาทำ ปูนาผัดผงกะหรี่ <laughs> ปูนาผัดผงกะหรี่แต่อาจจะ มั่วไปหน่อยนะฮะ น้ำไม่สม หน่อไม้ดอง ชาวบ้านเขาดองก็โอเครสชาติก็ พอดีเลยไม่เปรี้ยวมากนะครับไม่เค็มมาก ถ้า เราจะเทสหน่อไม้ดองเราชิมดูว่าถ้ามันเค็มมากแล้วก็ล้างน้ำออกสักน้ำหนึ่งสองน้ำก็แล้วแต่เราแล้วแต่ชอบ มันไม่มีสูตรตายตัวแล้วแต่ชอบนี่ต้องผัดเราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะฮะไม่ต้องไปตามคนอื่นตามคนอื่นก็ เหมือนกับตามคนอื่นนั่นแหละ <laughs> มันไม่ใช่ของเราไงนะฮะ อ้าว ปิ้งซีนบางคนก็ ใส่ซีอิ๊วขาวบางคนก็ น้ำมันหอยบางคนก็เกลืออย่างเดียวเนี่ยก็แล้วแต่ชอบมัน ไม่ได้ว่าอะไรที่มันถูกที่สุดฮะอันนี้ผมก็ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเลยนะฮะนะเอา แซ่บ แซ่บคักมัน ลองแบบเขาอีกแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่อร่อยเท่ากับใส่แว่นตาแล้วก็นั่งกินข้าว <laughs> เอามาเนี่ย เราก็ต้อง โซย อะไรที่มัน เป็นตาแซ่บหน่อยนะฮะ นี่แหละ เนื้อปลาแล้วก็ หน่อไม้ดองมีกะเพราหน่อยมีพริกหน่อย นั่นแหละ ที่ข้าพเจ้าต้องการ โชกอย่างนี้ถ้าชอบเผ็ดแล้วก็มีพริก ที่ทิ้งลงไปให้นะฮะ เอา แกงปลาฉลาม ใส่ หน่อไม้ ส้มเอา ไปหมดเลย ว้า แสบโพด คำโปม ว้า อดใจไม่ไหวขออีกสักดอกนึงเถอะ เล้าใจ อะไรเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไร <laughs> งง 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 คลิปนี้ดูแล้วงงใช่ไหมฮะ โอเค จบข่าวพนิษฐ์รายงาน สมชายใส่ภาพ สมหมายแบกกล้อง สมทรงตัดต่อ สมศรี ล้างฟิล์ม นะฮะ นงนุช กินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย โอเค บ๊ายบาย <laughs> สนิลา